สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน๋อย Channel เนาะพี่น้อง มื้อนี้ตื่นมาพี่น้อง 10 โมงเนาะ ตอนนี้ แต่ว่าพวกทีมงานยังบ่ทันตื่น น้องน้อยก็เลยตื่นก่อนเนาะทุกคน น้องน้อยสิมาเฮ็ดกับข้าวไว้เนาะ ตอนเอาไว้กินตอนเพล เฮ็ดกับข้าวอีกเด้อ <laughs> คือเก่าพี่น้อง น้องน้อยสิเฮ็ดแกงเห็ดเฟืองเนาะพี่น้อง แกงเห็ดเฟืองแล้วก็สิ หรือจะก็สิผัด อันนั้น อิหยังเขาเอิ้น ผัดกะเพราหมู อาริต้าว่าอยากกินผัดกะเพราหมู น้องน้อยก็เลยแบบตื่นมาตอน 10 โมงเนาะพี่น้อง 10 โมงสวยแล้วแหละ สิเฮ็ดผัดกะเพราแล้วก็สิเฮ็ดแกงเห็ด มื้อนี้เฮามาบ้านบ่าวสุกก็มื้อที่ 3 เฮามาวันที่ 10 16 17 18 พอดี 3 มื้อเท่านี้เนาะพี่น้อง เบิ่ง อันนั้นอาริต้าชวนอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ เบิ่งก่อน บางเทื่อก็สิเมือวันที่ 20 บางเทื่อก็สิอยู่อีกประมาณ เบิ่งตามสภาพเนาะพี่น้อง เพราะเพิ่นยังสิถ่ายแบบ ชวนกันถ่ายคอนเทนต์แบบเล่นละครเล่นหนังอยู่ แต่ว่ามื้อใดสิถ่าย แต่ว่าน้อยว่ายังคิดบทบ่ทันออกอยู่พี่น้อง เฮาก็สิมีผักอีตู่ แล้วก็น้ำยานางพี่น้อง ย้านมันบูด ซื้อมาตั้งแต่มื้อมาพู้น ก็เลยว่าสิเฮ็ดแกงเห็ดซะ เอาไว้โดนหลายมันสิเสีย สิกินบ่ได้ แล้วก็มีผักกาดนาที่ว่าน้องน้อยไปเก็บกับบ่าวสุกมื้อวานนี้พี่น้อง เฮาซอยไว้มื้อวานนี้ มันยังอยู่ เฮาก็สิผัด เดี๋ยวเทื่อก็สิผัด เทื่อก็สิผัดใส่ซี้นหมู เทื่อก็สิเฮ็ดกะเพราหมูเบิ่งก่อนพี่น้อง พวกทีมงานยังบ่ทันมีไผลุกพอคนพี่น้อง น้องน้อยก็เลยสิเฮ็ดกับข้าวไว้ถ่าเนาะ เพราะว่าตื่นมาพวกเพิ่นอาบน้ำก็สิกินโลดนะ มันจั่งสำบายซี้นะ ไผตื่นก่อนก็เฮ็ดก่อน เดี๋ยวน้องน้อยสิดังไฟก่อนพี่น้อง แม่บ่าวสุกว่าเฮ็ดกินโลดเด้อลูก แม่บ่าวสุกเพิ่นออกไปข้างนอกเนาะพี่น้อง น้องน้อยว่าสิเฮ็ดมัดไส้กรอกซอยเพิ่นแหละ ซอยแม่สายปาน แม่สายปานก็ไปเวียกคือกัน แต่ว่าน้องน้อยมัดบ่เป็นเนาะ บ่ทันได้แอบ ก็เลยว่ามาเฮ็ดกินซะ เฮ็ดกินเอา ปะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิดังไฟก่อนเนาะ หลังจากเฮาดังไฟติดแล้วพี่น้อง เฮาก็สิมาซอยเห็ดกันทุกคน อย่าฟ้าวเบื่อน้องน้อยเด้อ คลิปแต่ใดก็มีแต่เฮ็ดกินเนาะพี่น้อง จักสิไปทางใดเนาะ ตื่นมาเฮาก็เฮ็ดกิน ก็เลยแบบถ่ายของอยู่ของกิน แล้วก็วิธีเฮ็ดเนาะพี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อย่าฟ้าวเบื่อน้องน้อยเด้อ เฮาสิมาปาดตีนเห็ดก่อนพี่น้อง เห็ดเฟืองนี่แซ่บเด้ เฮ็ดอันนั้น เฮ็ดแจ่วก็แซ่บ น้องรัฐบอกว่าจ่งไว้ให้แหน่เด้อ น้องน้อยก็เลยแกงไปครึ่งหนึ่งซะ เพราะว่าเพิ่นอยากกินอันนั้น เฮ็ดแจ่ว เฮ็ดแจ่วเห็ดเฟืองพี่น้อง แซ่บๆ อยู่ผู้เดียวเว้าผู้เดียว <laughs> เดี๋ยวเรามาปาดตีนเห็ดก่อนพี่น้อง พอดีแล้วซ้ำไฟเราอันนั้นมันเหือง แล้วก็สิแช่ซี้นหมูไว้เพราะว่ามันกามเราใส่ตู้เย็น สิเฮ็ดผัดกะเพรานำแล้วก็สิหุงข้าว มื้อนี้พวกเพิ่นจักสิพากันไปไสเด้อมื้อนี้ เห็นบ่าวสุกว่าสิพากันไปขุดเบ้าบ่มื้อนี้ เดี๋ยวท่าเบิ่งเด้อพี่น้องท่าติดตามเด้อ อยู่หลายคนก็ม่วน คันเมือเซกะ เราจักสิไปไสหั้นนะพี่น้อง บ่รู้สิไปถ่ายอยู่ไสหั้นนะแล้วก็บ่ได้ไปไสหั้นนะช่วงนี้ เดือนนี้ก็สิเบิดเดือนนะมื้อนี้ก็วันที่18แล้วพี่น้อง คราวเดียวหนึ่ง เดือนหน้าก็เป็นวันเกิดน้องหน่อยแล้วเด้อพี่น้อง เฒ่าแล้วเดะนี่ <laughs> พอดีเดือนหน้าเป็นเดือนมีนาเนาะพี่น้องน้องหน่อยเกิดเดือนมีนาวันที่6วันที่6มีนาค่ะ เกิดวันพฤหัส ฝากพี่น้องพ่อแม่พี่น้องติดตามน้องหน่อยนี่เด้อ ช่องหากะไล9,300ปลายคนนี่นะพี่น้อง จะได้ก็ฮอดหมื่นนะ จะได้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามซะหน่อยนี่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป เดี๋ยวเราสิปาดตีนเห็ดก่อนเนาะพี่น้องบัดนี้ โอ้ยหลังจากเรา ปาดเห็ดแล้วก็ตำบักพริก ฝักบัวหยังแล้วนะพี่น้องเราสิมาข้างหม้อเนาะ ไฟก็เฮืองๆ ข้างหม้อหลังจากหม้อฟดเราจึงสิใส่เห็ดกับ เราสิแกงนี่ผักอีตู่ขาดบ่ได้ แล้วก็ใส่บักขามส้มพี่น้อง นี่ เพราะเราบ่มีใบอันนั้น ผักติ้วหั้นนะเราก็เลยใส่เป็นบักขามซะ มันสิส้ม นี่พี่น้อง จักหน่อยเราท่าหม้อฟดเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิใส่เป็นบักขามส้มจ้า แกงแบบสูตรน้องหน่อยเด้อพี่น้อง แกงเห็ดแซ่บๆกินบ่เบื่อจักเทื่อเลยเห็ดเฟืองนี่ แกงเห็ดหยังก็ได้มักน้องน้อยมักกินแกงเห็ดพี่น้อง แซ่บจ้า เราเอาบักพริกแล้วก็หัวฉิงไคร้บักขามลงแล้วเนาะพี่น้อง จักหน่อยเราสิเอาเห็ดลงหม้อฟดเลย <coughs> ตัวนี้ก็สิเฮ็ด ผัดกะเพราหมู แต่ว่าจักมีอันนั้นหรือบ่ใบกะเพราพี่น้องยังบ่ทันได้หาซ้ำ ขนมนี่ก็สิเฮ็ดอันนั้น สิเฮ็ด ขั่วไข่หรือว่าผัดปลากระป๋องใส่ไข่ นี่เราใส่น้ำยานางหน่อยหนึ่ง จักหน่อยหม้อฟดแห้งๆเราจะสิเอาเห็ดลง บักขามเราใส่ไปแล้วสองฝักจ้า ทางก็เหื่องๆ จะน้อยเราจะเอาเห็ดลงพี่น้อง ตอนนี้หม้อเฮาฟดแล้วพี่น้อง เราจะเอาเห็ดลง เพราะว่าหม้อเฮาฟดเรียบร้อยแล้วจ้า อันนั้นหัวผักบัวเฮาเหลือสองหัวนี่พี่น้องแล้วก็เลยใส่น้อยเดียวมันเบิด นี่ แซ่บๆรสจ้า ฝีมือสาวหน่อย <laughs> มันบ่มีไผจับกล่องให้ก็เลยเป็นแบบ อันนี้เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อสีติงๆแน่ เพราะว่าไม่มีใครกับกล้องให้เรา เราเฮ็ดผู้เดียวค่ะ นี่ เฮาสิมา ปรุงรสด้วย จักหน่อยเฮาจั่งสิปรุงเนาะ แป้งนัวปลาแดก แล้วก็ เกลือหน่อยหนึ่ง จักหน่อยให้มันฟดคักๆแล้วเฮาจั่งสิมาปรุงค่ะ ฝาหม้ออยู่ไสวะ ทำไมไม่เห็นฝาหม้อ จักหน่อยเฮาจั่งสิปรุงเนาะพี่น้อง มาพี่น้องมาปรุงบัดนี้ หม้อฟดละ แล้ววันกินข้าวแล้วบ่ หลังจากหม้อฟดแล้ว เราก็สิใส่ปลาร้าพี่น้อง เกลือปลาแดก แกงเห็ด
โอ้แกงเห็ดเฟืองบ่
จ้า
สบายดี
โอ้ยกำลังได้เห็นแม่สายป่านเขาสองซะหน่อยเนาะพี่น้อง
เนาะครั้งแรกเนาะ
แม่น
เนาะ
พอดีแหละสิเฮ็ดแกงเห็ด บ่ทันได้อาบน้ำซะนั่น
ป๊า
จะได้แซ่บบ้าเป็น
เป็นตาแซ่บเนาะ
เนาะ เยอะก็แซ่บคือคนเฮ็ดนั่นแหล้ว
<laughs>
ว่าสิเฮ็ดอันนั้นมีใบกะเพราอยู่บ่
มีใบกะเพรา
อยู่บ่อยู่ดอกบ่
อยากจะอยู่ไส
ว่าสิไปเก็บอาริตาว่าเพิ่นอยากกินผัดกะเพรา
บ่จะสิผัดกะเพราบ่
ผัดกะเพราหมู
มันสิไปเก็บให้อยู่
จะน้อยมึงขอสิลองชิมก่อน ขอน้ำยาน้ำครึ่งหนึงได้นี่ใส่คือว่าเทื่อเพิ่นอยากแกงอันนั้นอีก
อยู่บ่อนใด บ่
ใส่น้อยหนึง สูงเลย ใส่มะขามสองหน่วย แต่ว่าอยากสิจางๆอีกปลาแดกอีกหน่อยหนึง เว้
โอ
ย
้
เกือบ เค็มเกือบเค็ม แซ่บพี่น้อง
ขึ้นมาเฮ็ดกินแต่เด็กแต่เช้าเนาะ
จะหน่อย เฮ็ดกินถาเขาแต่ว่า
เป็นแม่เฮือนเนาะ ให้อยู่
จะหน่อยทีมงานเขาดุกกับตักเด้อพี่น้องพอดีกินข้าวเพลน้ำกัน ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วประมาณ11ได้แหละ เพราะว่าเขาตื่นก็9 โมง ได้แล้วติ
มันบ่ายโมงเนาะ ประมาณนั้นแหละ
แม่สายปานเพิ่นก็เฮ็ดใส่กอพี่น้อง ก็ซ่าบักใหญ่หนึ่งใส่กอเพิ่น น้องน้อยว่าสิมัดซอยเพิ่นแต่ว่ามัดบ่เป็น
เอา
เดี๋ยวข้อยสิมัดกับเจ้าหน่อยจะสอนข้อยเด้อว่า
เออเนี่ยเดี๋ยว
โอเคข้อยสิมัดซอยเจ้า
เอาว่าพักกับพ่อสิไปเก็บ
เก็บให้ข้อยแน่ เก็บมาไว้ลูก แล้วก็จะสิหุงข้าวเจ้าแล้วก็สิเฮ็ดผัดกะเพราพี่น้อง อุ้ยพดแล้วพดแล้วพดแล้ว ใส่เป็นนัวอีกก่อนน้อยหนึ่งเพราะว่าใส่น้อยหนึ่งนะมัน โอ้ยเป็นตาแสบแต่ดิ มักซีบก่อน ขออนุญาตซีบก่อนเด้อพี่น้อง จะเป็นตาแสบเด้ ออกสมๆหน่อยหนึ่งใส่ปลาข้ามสองหน่วย มาบัดนี้เฮาสิปรุงแล้วก็สิใส่ ผักอีตูเนาะพี่น้อง นี่ ถิ่มลงไปเลยจ้า นี่เฮ้ย หอมห่วย แกงเห็ดแซ่บๆพี่น้อง จะน้อยโพดอีกหน่อยนึงเขาจะสิปรุงบัดนี้ เบิ่งสิมึงต่อเอาไปอีตูลงมันสิเป็นจั่งใด แซ่บเด้ ไป ปรุงบัดนี้ นี่พี่น้องเฮาสิให้เอวันสิมึงว่าสิแซ่บบ่นี่จ้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิลองซีมซีมือ
สาวหน่อยพี่น้อง
สาวหน่อย
สมบ่จัก สมเนาะ
แซ่บ
แซ่บอยู่นะ <laughs> อีหยังก็แซ่บบ่นะ
แซ่บอีหลีนี่
สวัสดีอยู่บ่จ้างบ
เออเนาะแซ่บเนาะพอดี
่
เปรี้ยวเค็มพอดี
สมเนาะแกงเห็ดหน่อยนึงเนาะออกสมๆ
แม่นต้องออกสมจักหน่อยข่อยมากแนวนี้
เพราะว่าเฮาบ่มีผักติ๋วเฮาก็ใส่บักขาม
แม่น
โอเคอยู่บ่
แซ่บผ่านแซ่บได้
แซ่บหลาย อันแม่สายปานเพิ่นก็เฮ็ดไส้กรอกมาพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าบ่ทันได้มัดเนาะ
แม่นหาเจ้ามันจ่อย
โอเคเดี๋ยวข้อยสิมัดซอยเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดอันนั้นต่อบัดนี้ สิผัดกะเพราหน่อยนึง เฮ็ดซ้ำกินหน่อยนึงหั้นนะ
เดี๋ยวสิถ่ายให้เด้อ
บ่เฮ็ดหลาย
สิพัดจักหน่อยบ่
จะน้อยเขาจะคือซอยก็ได้
เอาจ้า
จะไปเฮ็ดเวียกจะโลดเขาสิเฮ็ดเองดอก
เอาไปเลยเห็นยัง
แล้วเราบ่เวียกอย่างนี้จะถามัดอันเนาะ เขาสิเฮ็ดอันนี้แล้วเขาสิอาบน้ำแล้วเขาสิไปมัดอันนั้นซอยเจ้า
ไม่ได้หากินข้าวกับเจ้า
โอเคโอเค เดี๋ยวเฮา สิซอยหมูก่อนนะพี่น้องเฮาสิซอยหมูแล้วก็สิเฮ็ดผัดกะเพราน้อยหนึ่งเนาะแล้วก็หุงข้าวจ้าววันหุงไว้แล้วล่ะ ไปพี่น้องซอยหมูก่อนบัดนี้
ก็ออกน้ำเนไทย
โอเค ตัดผ่ามาตอนเดี๋ยวบ้านเพิ่นสิเฮ็ดผัดกาดหน้า
พัดขณะน้ำมันหอย
ผัดคะน้าน้ำมันหอยเพิ่นสิหลายทานเนาะพี่น้อง ทานก็เหื่องๆให้เพิ่นผัดก่อนหน่อยๆจังสิเฮ็ดผัดกะเพรา ตัวนี้ก็น่าเขาเอิ้นก็น่ากินไวเนาะ
เขื่อนกันน่ะ
กาดหน้าอ่ะ
กาดหน้าวะโอ้บ้านเฮาเอิ้นกาดหน้าวะ
เออผักกาดหน้าอ่ะ
บ่
เจอจะได้กะหน้า
ขณะ
คะน้าหมูกรอบคะน้าไทยอีที่ภาษาไทยอีก
เออเขาเอิ้นคณะเออคณะคือไทยเด้
เออด้าเฮาก็กาดหน้า
เออข่อยบ่เคยเห็นผักอันนี้เด้ข่อยไปเห็นแต่อยู่ไทย
เออ มันมีหลายแบบตัวนี้มันเป็นกาดหน้าแบบกินไว ตัวนึงหันกินโกกมันเด้ตุกต้นใหญ่ๆหันเด้ของไทยหันเด้เออข้าวผัดหัน
โอ้ โอ้บ่ โอ้เฮาก็บ่จักเคย
แล้วก็มีอีกต้นน้อยๆอีกเลย ต้นน้อยๆเฉพาะผัดใส่อันข้าวพอข้าวผัดตัวเขาเฮ็ดอยู่ตามหาดนั่น
บ่
คะน้าอีกน้อยๆต้นน้อยๆแม่น
โอ้
อะไรกันหน้าจ้ะ
มันมีหลายชนิดเนาะ
เอาที่แบบหมูกระทะอันนี้
เออ เอาไป
โอ้เพิ่นเฮ็ดคักไว้แบบ วาบเลยได้นี่ข้อยสิเบิ่ง
แม่นบ่
คือสิคักเนาะเอาตัวใหญ่บ่
เอาตัวนี้ โอ้
โอ้ เดี๋ยวถาเบิ่งฝีมือแม่สายปานเนาะพี่น้อง
หาเบิ่งเด้อกาซีบเด้อ
ถาซีบนำกัน
ไปสิพา
ตัวนี้เฮาก็ซอยซีนไว้แล้ว ตัวนี้เฮาสิเฮ็ดผัดกะเพราตัวนี้ผัดกะเพราหมู เฮ็ดแบบบ้านๆแล้วก็ไข่ลาวจัก2หน่วยพอ
ถอดบ่ไข่ถอดไข่ก่อนบ่
บ่ทันมีไผทันกินนะบ่ทันลุก มาเฮ็ดไว้เฮาก็ซ้ำไฟมันอันนี้แห้ง
ไข่มันแห้งเหรอเสียดายไข่
ไฟมันแห้งเสียดาย ทานก็เหื่องๆนี่เฮาสิผัดตัวนี้เฮาสิ คือบ่ใส่อีกก็ว่าข้อยใส่อันนั้นบ่หลายดอก
บ่
ข้อยใส่ขัวหมูมันบ่หลายดอก จะผัดเอาโลดนี่มั้ง เออพอแล้วนี่ ใส่อีกก็ได้เอ้า
พอแล้วพอแล้ว
พอบ่เอาหน่อยนึงเอา
ใส่ทั้งรุมนะ
พอส่ำนี้ข้อยสิใส่อัน หมูข่อย จวดๆบัดนี้
มันสิจวดสิเจียดอยู่บ่
จวดจะน้อยไฟมันแห้งอยู่ แซ่บๆมื้อนี้พี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกัน กินกาแฟซองมาหั่นนั่น <laughs> ก่อนกึดยากาแฟซอง โอ้สูตรวันนี้เพิ่นสิปรุงจังซี่โลดเนาะพี่น้อง เพิ่นสิปรุงใส่ผัก
จังบ่ได้ปรุงมันสิ
จักซี่โลด มีแต่เทบาดเดียวเนาะ
แม่น
และบ่ต้องไปปรุงยากเพิ่นว่า เพิ่นก็สิใส่น้ำปลา แป้งนัวแล้วก็คะนอ
น้ำตาลไปใส่เอาอยู่พี่
ดีน้ำตาล
ก็จะเอามาเทพี่
แล้วก็ใส่ซอสหอยนำเนาะ
แม่น โอ้น้ำมันก็หมดละ
ไปจนซนอยู่เนาะ <laughs> ใส่น้ำมันลงไปจ้า
นี่เดี๋ยวรอน้ำมันฮ้อน
เดี๋ยวทาน้ำมันหอน
มันฮ้อนก็โอ้บ่มีขวดหน่อยเนาะ
ตุกเท่าไรเนี่ยเลยวัน
ยันเข้ม ตุกละ60 65
แต่ตุกหน่อยก็ยังสาวปลายล่ะ
ซีอิ๊ว ซีอิ๊วก่อน
ตะกี้เขามากมากได้กินกับเขาซะอยู่อันนี้ ต้มไข่แล้วก็สิใส่
แซ่บเนาะ
แซ่บนัวโอ้ยอิ่มเขาข้อยก็กินข้อยอย่างนี้มันมีแม็กกี้ออกมาแห้งแซ่บให้เนาะก็เลยว่าอยากซีลืมๆตัวนี้ได้บัดนี้
แซ่บคือข่อยอยู่บ่ รสเดียวกัน แต่ว่ามันรสชาติเดียวกันเลย
แม่น เตรียมระวังวาบ <laughs>
บ่ว่าดอกมันบ่แม่นแก๊ส
เนาะมันบ่แห้งถ้าเป็นเตาถ่าน โอ้ยข้อยสิเตรียมแดน <laughs>
ผัดอันนี้มันง่ายๆเนาะพี่น้องแป๊บเดียว
ผัดกะน้าอิหยังก็จะว่าอิหยัง
ก็ได้กิน คะน้าน้ำมันหอย
คะน้าน้ำมันหอยจ้าสูตรแม่สายป่าน เอาได้
ยังก่อบ้านเฮาเอิ้นยัง
คะน้าผัดคะน้า
คะน้า คะน้า คะน้า
ผักกาดหน้าค่ะเอิ้น
ประกาศกาดหน้าบ้านเฮาเอิ้นผักกาดหน้า
เอา
มาเด้อ
1 2 3ว้าวเพิ่นก็อู้
ตก
คัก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 
ให้พริกมันอันหอมให้พริกมันหอม
ผักเขาเก็บมาว่านี่นะพี่น้องซอยไว้
เสียดายเนาะ
แม่น
กินแต่ผักคะน้าไป2 มื้อ 3 มื้อเลยเนาะ
ผัด
มาอยู่นี่เนาะ มาเห็นผักนี่ผักกัน
คักนะ กินแต่เมนูผักพี่น้องผู้ดีแล้วผักเบาสุดผู้ดีเบิดแถวหนึ่งโดดนะนานหนึ่งโดด มันสิแก่ทิ่มเฮ็ดจะได้จ้ะเนาะ
กินแต่ผัก มันบ่กินมันก็แก่
กินซอยกัน แต่ว่าผักอันนี้กินบ่เบื่อแล้วมันกินได้คุมื้อก็ยังหลายแม่มันแซ่บ
เนาะ
มันบ่คือผักแนวอื่นเด้
แซ่บอยู่
เพิ่นก็ปลูกเป็นเนาะเพิ่นเนาะ
ฮะ
บ่สุก
โอ้ยหวานลงซื่อๆมันก็เป็นแหละ มันก็งาม
มื้อนี้เฮ็ดไส้กรอกมื้อนี้มื้อใดไปขายมื้ออื่นบ่หรือว่ามื้อแลง
แม่อื่นมื้อโอ้โห ว่าสิไปขายบุญเด้
ผัดกะเพราหมูจ้า
แกะมากวนมากินดูหมังมัน
มันสุกเลย
เออ
มันเป็นดิบ
ได้อยู่ดอก
อาริตาว่าอยากกินผัดกะเพราเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้เบาซุกเพิ่นดอกเฮ็ดแต่ว่าเบาซุกบ่ทันตื่นพี่น้อง ซะหน่อยก็ได้ว่าเฮ็ดซะหุงข้าวเรียบร้อย มันอยากบ่ทันสุกบ่ทันเขียวนะเธอ
พอดีปิ้งมากล้วยทำ
ได้เขาอบบ่ว่ากินว่าให้เจ้ากินเดี๋ยวคือบ่กิน
ก็เฮ็ดแต่ว่าบ่มักกิน
ว่าได้ไปเก็บผักกะเพราให้
ผักกะเพราอีหยัง
ผักใบกะเพราใบกะเพรา วาง
กะเพราอีหยังแหละ
กะเพรากันน่ะ ใส่ผักน้อยนึงบ่ดิผักกะสี
น้ำมันคือหลายแท้
เออจะเอาออก
ไปถ้วย
ใช่
เพื่อ
บ่ใส่บ่ ไฟแห้งก่อน
ชิ้นหมูอย่าบ่ได้ผัดค่ะ
เด้ สีหมูซอยเรียบร้อยเฮ็ดผัดกะเพราเองว่ะ สิเป็นอยู่บ่ ลองมึงเด้อพี่น้อง น้ำมันฮ้อนนะจ้า นี่คือว่า เฮ็ดผักเลยนะเขาแบบนี้
หึ
เฮ็ดผัก หัวอันนี้มันหอมก่อน
ได้แล้ว ผัดกะเพรากับแกงเห็ดบ่จะเฮ็ด ยังอีกบ่เท่านั้นบ่ถามสองอย่างนะ
เอาจะเอาหมูไปผัดพี่น้อง เอาลงโถดดู ที่บอกเอาลง
พอดีแหละมันยังเขียวๆแมงวันบ่จ๊ะ
ใส่ผัก
ดิ ผักบ่ คิดว่าแมงวันหัวเขียวสิดอก
แล้วก็สิเฮ็ดทอดไข่ไข่ดาวจักสองหน่วยปูนะโอ๊ย ตักใส่ข้าวบัดนี้ ไอ้ซีจะบ่มักดอกเนาะผักกินข้าวหุงไอ้ซีเรามากินแกงเห็ดกับข้าวเหนียว แล้วก็ป่นมะเขือหรือว่าตำมะเขือ
ข้อยบ่มักกินข้าวเจ้าปานใด มันกินแล้วมันบ่อิ่มคักนะอิ่มอยู่แต่มันอยากไว
แต่ว่า สิใส่ผักกะน้านำจักหน่อยหนึ่งผักกะน้าก็แก่แก่
เอามาใส่ไผปลูกอยู่นี่บ่
เก็บมื้อวานนี่ก็เบาซุกเพิ่นหันบ่ให้ข้อยซ้อมออกตัวแก่หันว่ามันกินได้เบิดเพิ่นว่าพอมาขัวแล้วยำบ่ได้พี่น้องมันแข็ง
มันหยาบ
มันหยาบ จักหน่อยซี้นหมูสุกก็หาที่สิเอาผักลงแล้วจะสิปรุงรส ปรุงรส ชิมก่อน
สู้ซิม ผักบ่ทันใส่
ใช่แล้วเด้อ แซ่บเลย พี่เบิ้ง
เอานะขอบ่กินนะ
บ่สิแม่แน่คำหนึ่ง
บ่นะ พอแล้ว จะว่าแซ่บเราก็แซ่บเลยแหละ เบิดแล้วใช้เบิดแล้วครับเบิดเท่านี้วะ
ใส่เบิดใช่บ่เนี่ย
เดี๋ยวจัดน้ำเจ้าแล้ว
ใส่อีกนิดนึง เพราะมันแก่นะก็บ่อยากใส่ กระเทอะเลย เนาะใส่เบิดแล้วก็ได้ พอแล้ว เดี๋ยวเราไปถาเบิ่งตอน กินข้าวเนาะพี่น้อง มาเด้อกินข้าวอีกแล้ว
เด้อพี่น้อง
แต่ละมื้อเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องสาวน้อยเฮ็ดสุกินมื้อนี้
แซ่บอยู่บ่ว่าสุก
แซ่บ
ทานอยู่บ่
ทาน อันนี้คือกันนะบัดนี้
แม่นคือกันแบบ
พักให้มันแก่แฮะ
ตัวนี้
จนมันหยา
ฝีมือวันตัวนี้ ขนาดพัดน้ำมันหอยเพิ่นว่า
พี่มันอีหน่อยบ่เนี่ย
แม่น
ครับบ่สุกสับ
หนาทันตีเลย
เอ้าเหลือเนี่ย น้องนั่งขึ้นมา
ใช่ล่ะ น้อยๆเขาบ่กินบ่เขา
ใช้แต่เช้าอันนั้น
บ่แซ่บบ่ดี
ตักข้าวเจ้าให้เขาเลยนะ
ใส่น้ำตาลอยู่บ่
ใช่ตัวละ
สูตรเหล้าสูตรเหล้า
หยาบ
ผักมันอย่าแก่บ่เกี่ยว
ไฟบ่แห้งได้น่ะ
ไม่ อันนั้นผักมันแก่พอแล้ว
ใช่มันพักมันแก่
สายปานจะบ่กินบ่เขากับข่อย นี่กินกับข้าวอันนี้นี่เจ้านี่
ข่อยพัดนี่ตั้งนี้
ทอดไข่เจ้า
ตักให้มันแน่ตักให้มันแน่
เอายังซาบ้าน
ตักใส่จาน
เอาไข่บ่ ถือว่าข่อยสิไปสิดน้ำซีอิ๊วใส่
เอา
เอาข้าวเจ้าเนาะ
อาจารย์ยาง
เอาเจ้าจะเอาอะไรเอาน้อยนึงเอาจานยาง
นัก
พอเนาะ ลองเอาขี้น้ำปลาเนาะ
เออ
กินข้าวพี่น้องมา
เอาเขาห้องก็เอาลูก
จับบ่บ่คือ
เขาสิเมื่อบ่มื้อนี้หรือจังไดวะ
เหนื่อยมั้ยหรือพาไปเหรอ
เอาเข้าเพิ่ง
นี่เวียกใช่ปะ
อยู่ยังเหิงมือสองมือพอแล้ว หมามาไหม
อ่ะ
บ่ต้องมานะ
ขอบใจ
สิมาเห็นหยัง อืม
มามาพี่น้องเอา
โดนทั่วเป็นนำอยู่นะ
วันนี้ ไป
หน้าแต่ว่าหน้าอยู่ห่วยบ่สุก
ลองไปเรียนน้ำเนาะ หน้าข่อย
ก็บ่เคยไปเลย
หน้าจะข่อยซื้ออันเหรอ จะไปดินน้ำมันบ่
บ่เคยไปเลย
เอาแบบ
จะไปดินน้ำมันบ่
เอาสองครั้ง
คือผมช้างมันเหรอ
มา
9,000
จักแล้วจะไปหรือบ่
กินสามคนก่อนพี่น้องจงไว้อาริตากับอีเผิงสลับ แซงบอน้อย
เพราะ
จบคลิปพะนะพอแหละ
โอ้ย คือตัวเองกับฉันให้โมจบ
จบเองรถ
คลิปนี้ก็เอาไว้สมิเด้อพี่น้องมาสุกแล้วหายเลยอยู่ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี
ว้าว